สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้อก็จะชวนทุกคนมาชมต้นฟ้าทลายโจรนะคะ หลายๆคนก็อาจจะรู้จักแล้วนะ แต่สำหรับบางคนที่ยังไม่รู้จักนะคะ ตอนนี้ก็ กำลังเป็นที่นิยมแล้วก็ <laughs> ฮิตกันมากนะคะ หลายๆคนก็หามาปลูกกันนะคะ พี่อ้อก็เช่นกันค่ะ ต้นนี้พี่อ้อก็ซื้อมาจากตลาดนะคะ ความจริงเนี่ยเขาสูงกว่านี้ค่ะ พี่อ้อตัดยอดเอาไปปักชำไว้นะ ตอนนี้ก็เลยเหลือต้นแค่นี้นะคะ ก็เป็นสมุนไพรนะคะ ใช้รักษาเกี่ยวกับอาการ ทางด้านหวัดทางด้านปอดนะคะ ก็ทำให้ อาการ ดีขึ้นจากการเป็นหวัดได้ แต่ว่าพอหลังจากที่มีโควิดระบาดนะคะ เขาก็มีการ ทดลองว่า ฟ้าทลายโจรเนี่ยสามารถช่วย ทำให้การเป็นโควิดเนี่ย ในอาการที่ไม่รุนแรงนะคะ หมายถึงว่ากลุ่มคนที่มีอาการ อยู่ในระดับแค่สีเขียวนะคะ ก็คือมีอาการน้อยๆเนี่ยหรือแทบจะไม่มีอาการเลยก็สามารถที่จะทำให้โควิดหายได้นะคะ แต่ ไม่มีฤทธิ์ป้องกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราไม่สามารถที่จะกินเพื่อป้องกันได้เลยนะ กินได้ทั้งใบสดแล้วก็ใบแห้งนะคะ แต่ว่าที่เขาทำให้กินง่ายๆเลยก็คือว่า ตากแห้งเสร็จก็เอาไปบดแล้วก็ใส่แคปซูลเอาไว้นะ เพราะว่าฟ้าทลายโจรจะมีรสขมมากๆนะคะ พี่อ้อลองชิมดูแล้ว โอ้โห แค่เคี้ยวเท่านั้นแหละค่ะ กลืนไม่ได้เลยนะ ขมมากๆเลย ขมเหมือนบอระเพ็ดเลยนะคะ แต่พี่อ้อปลูกไว้ก็เพราะว่า กะว่าจะเอาไว้เป็น ทำเป็นพวกสมุนไพร ไล่แมลงไล่หนอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็กะว่าจะเอาใบเขามาตำแล้วก็เอามาละลายน้ำนะคะ ฉีดพ่นตามพืชผักต่างๆของเรานะ ไม่ให้หนอนแล้วก็แมลงมารบกวนนะคะ นี่นะคะก็เลยเอามาให้ชมกันนะคะสำหรับบางท่านที่ยังไม่เคยทราบว่าต้นฟ้าทลายโจรเป็นแบบไหนนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้เลยค่ะ บางทีเขาก็ขายกันต้นละ สองสาม บาทก็มีนะคะ แต่ที่พี่อ้อซื้อมาเนี่ยจะค่อนข้างแพงนะ <laughs> หมดกระถางเนี่ยห้าสิบบาท เป็นถุงดำมานะคะ แล้วเราก็มาเปลี่ยนลงกระถางนะ ก็เป็นสมุนไพรที่มีประโยชน์นะคะ ปลูกเอาไว้ก็ไม่เสียหลายค่ะ ก็หามาไว้นะคะ ถ้าเผื่อใครมีโอกาสก็หามาปลูกไว้ค่ะ